สวัสดีครับชาวโลกวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการต่อ เอ่อเจ้ากล้องเนี่ยเข้าไปยัง tv และอีกวิธีหนึ่งคือการต่อกล้องนะครับนำภาพเข้าไปยัง computer เพื่อที่จะ cast จะ live สดหรืออะไรก็แล้วแต่ มาดูวิธีการกันว่าเราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง มาดูสายสำคัญก่อนเลยนะครับสายนี้คือสาย hdmi สำหรับต่อกล้องโดยเฉพาะ ซึ่งหัว hdmi อันเนี้ยมันจะไม่เท่ากันนะครับอันนี้คือต่อที่ tv ตัวนี้คือต่อที่กล้องเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าผมไปซื้อมาเนี่ย ด้วย keyword ประมาณไหนลองหาราคากันดูนะครับผมซื้อประมาณสี่ร้อยบาทอ่าส่วนหัวอีกข้างหนึ่งนะครับก็เสียบที่ตัวกล้องได้เลย อ่าก็จะมีพอร์ตที่ชื่อว่า hdmi out นะครับซึ่งผมทำด้วยมือข้างเดียวมันอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยที อ่าโอเคนะครับก็เสียบไปอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวเปิด tv เลยนะครับอ่าหลังจากเราต่อสายกับกล้องเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือเปิดกล้องนะ ทีนี้จะเห็นว่านี่บน tv นะครับก็จะมีภาพจากกล้องออกมาแล้วนะครับก็เพียงแค่สายเส้นเดียวเท่านั้นนะครับก็จะเป็นการเอาภาพจากกล้องเนี่ยเข้า tv ได้แล้วนะฮะนี่ เห็นไหมครับเหมือนกันเลยจะโฟกัสหรือจะอะไรก็นี่ทำได้นะก็เป็นการส่งสัญญาณภาพเข้าไปใน tv อ่าต่อไปนะครับในกรณีที่คุณ เข้าใจแล้วนะแล้วคุณอยากจะทำการ live stream นะครับต้องการจะ live สดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องมีกล่องเพิ่มมาอีกหนึ่งกล่องนะครับอันนี้เป็นเรียกว่า hdmi video capture นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาเสียบให้ดูว่ามันใช้ยังไง อ่าสิ่งที่ต้องทำตอนนี้นะครับก็แค่ไอ้เจ้ากล่อง Capture เนี่ยมันจะมี hdmi in out เนาะแล้วตรงนี้ฝั่งนี้จะเป็น ยู เอส บี Type C ต่อเข้าคอมโอเคเพราะฉะนั้นสาย ยู เอส บี ที่ต่อเข้า tv นะครับ ก็ให้ถอดออกมา อ่าถอดออกมาครับก็คือตอนนี้จากกล้อง เข้ากล่อง hdmi in นะครับ โอเค อ่าแล้วก็ตรง out นี้นะครับก็เอาไปต่อกับหน้าจอหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะลองไม่ต่อดูก่อนนะครับอ่าต่อไปก็อันนี้ ยู เอส บี Type C นี่ต่อเข้าคอมเนาะเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะครับอันนี้เป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับโอเคนี้ ยู เอส บี Type C นะครับนี่ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ก็เสียบเข้าคอมเลยครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ต่อประมาณนี้โอเคการต่อก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือจากกล้องนะครับเข้ามาสู่เจ้ากล่อง Capture Card นะครับส่วนเจ้ากล่อง Capture Card ก็เข้ามาที่คอม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเปิด obs streamlab นะครับหรือว่า obs ก็ได้นะครับเปิดได้เลยนี่ฮะก็จะเห็นว่ามีภาพออกมาแล้วนะฮะผม zoom in zoom out ก็จะเห็นว่าภาพมันขึ้นมาตามนี่เลยนะครับ อ่าเห็นนะฮะ อ่าแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ setting นิดนึงนะครับ ในกล้องเนี่ยมันจะมีเรื่องของ power saving นะครับ ให้เราทำการปรับค่านะครับ จากตัวกล้องนิดนึงนะครับ ให้เป็นเอ่อ camera auto off เนี่ยเป็น disable นะครับ อ่าก็คือไม่ต้องให้มันดับเลยนะครับ ในกรณีที่ใครจะ live stream นะฮะ ก็ไม่ต้องให้มันดับเลย สุดท้ายนะครับ บางคนอยากจะเห็นภาพว่าจากหน้ากล้องนี่มันเป็นยังไงนะครับ เวลาดูผ่านคอมมัน delay นะครับ มันช้า ก็ต้องมีสายอีกเส้นหนึ่งนะครับ สาย hdmi ธรรมดาเลยนะครับ อีกหนึ่งเส้นสาย hdmi ฝั่งหนึ่งผมต่อเข้า tv แล้วนะครับ ที่เหลือก็มาต่อเข้าเจ้ากล่องนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย อ่าเมื่อต่อเสร็จนะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะ เห็นภาพจากหน้ากล้องได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะผมซูมเข้าซูมออกให้ดูอ่าโอเค เท่านี้เนาะ มาดูสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่เซต streamlab obs ไม่เป็นนะครับ จริงๆมันก็ไม่ค่อยยากนะครับ ก็แค่เพิ่มเจ้า video capture เดี๋ยวผมทำให้ดูในคอมอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วจะจบคลิปแล้ว
ใช้โปรแกรมนี้ก็ได้นะฮะ obs ใช้โปรแกรมไหนก็ได้ คือผมใช้ สอง ตัวเลยก็คือตัวนี้ หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวนี้ หนึ่ง ตัวนะ ตัวหนึ่งเนี่ยผมเอาไว้ live สดที่ Facebook อีกอันนึงเนี่ยเอาไว้ live สดที่ YouTube นะครับผม คือถ้าเกิดเราจะใช้ตัวเดียวอ่ะ มันก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายแล้วนะครับ แต่ก่อนมันจะมี Multi Stream นะครับของ streamlab แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือมันต้องเสียเงินและต้องอัปเกรดเป็น Prime นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ สอง โปรแกรมเลยครับ คุณจะได้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ โอเค หลังจากนั้นนะครับ คุณเปิดโปรแกรมนะครับ ดาวน์โหลด install นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ อ่า เวลาคุณเปิดโปรแกรมเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะไม่มีเลยนะครับ ของแต่ละคนจะไม่มีโล่งๆเลยนะ เผอิญผมเคยใช้มาก่อนนะครับ มันก็เลยมีเอ่อ scene ที่ผมได้ add เอาไว้นะ ผมก็ขอทำให้ดูแล้วกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเราอยากทำเรา add scene ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ add scene แล้วผมก็ตั้งชื่อว่าอ่า camera นะครับ อ่า แล้วผมก็กด done นะครับ ซึ่งใครจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วส่วนซอสเนี่ย อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยซอสนะครับ เรากดบวกเมื่อกี้นะครับอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็มาเลือกตัวที่ชื่อว่า Video Capture Device ตัวนี้นะครับ อ่า ปกติแล้วนะครับ เรากด add ปุ๊บมันก็จะเข้ามาเลยภาพมันจะขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ เราก็แค่กดโอเคเลยนะครับ นี่น่าได้ภาพมาแล้วนะ ส่วนใครจะไปซ้อนภาพหรือจะไปทำอะไรต่อนะครับ ผมขอไปลงรายละเอียดในการใช้โปรแกรม obs หรือ streamlab obs ดีกว่านะครับ ผมก็แค่อยากจะเอาให้ดูว่าเออเวลาเอาเข้าภาพเนี่ยมันทำแค่นี้เองนะครับ โอเค เนื้อหามีเท่านี้ครับ บ๊ายบายชาวโลกแล้วเจอกันคลิปถัดไป